มาต่อกันที่เรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์กันสักหน่อยดีกว่า จริงๆโตโยต้าเนี่ยนะคะเขาถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะคะในแง่ของจำนวนการผลิตรถยนต์ในแต่ละปีนะคะร่วม สิบ ล้านคันมาว่าในปีนี้น่าจะลงมาเหลือแค่ประมาณ เก้า ล้านคันนะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะกลยุทธ์ของโตโยต้าก็ถือว่ายังเป็นที่สนใจของตลาดนะคะก่อนหน้านี้เขาก็ยืนยันนะคะว่าเขาจะเดินหน้าในแง่ของตัวรถยนต์สันดาปภายในแล้วก็มีการปรับกลยุทธ์มาบอกว่าเดี๋ยวจะผลิตรถยนต์ EV แต่ว่าล่าสุดนะคะดูเหมือนว่ามีแหล่งข่าววงในที่ออกมาระบุว่าโตโยต้าเขาจะเปลี่ยนแล้วนะคะมาเป็นการเน้นให้กับการผลิตรถยนต์แบบไฮบริดอาจจะทั้งหมดหรือเกือบทั้งหมดนะคะแทนที่จะไปโฟกัส EV ค่ะเนื่องจากว่า EV ได้รับความสนใจน้อยลงในตลาดหลายประเทศทั่วโลกนั่นเองนะคะ โดยรอยเตอร์สออกมารายงานนะคะว่าค่ายผู้ผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นอย่างโตโยต้านะคะมีแผนที่จะเปลี่ยนไปผลิตรถยนต์เป็นแบบไฮบริดเกือบทั้งหมดหรือว่าอาจจะทั้งหมดด้วยนะคะแล้วก็จะไม่เปลี่ยนไปผลิตตัวรถยนต์ไฟฟ้าเต็มตัวอีกต่อไปคือก่อนหน้านี้เขาเคยมีเกริ่นมานะคะว่าอาจจะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแบบเต็มตัวแต่ว่าตอนนี้ดูเหมือนแผนจะเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วเนื่องจากความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าชะลอตัวลงนะคะถามว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นมีหลายประเด็นทีเดียวค่ะหนึ่งก็คือราคาของรถยนต์ไฟฟ้าที่อาจจะสูงนะคะแล้วก็สองคือปัญหาการชาร์จไฟนั่นเองซึ่งทางประธานโตโยต้าเคยบอกไว้นะคะว่าส่วนแบ่งของรถยนต์ไฟฟ้าทั่วโลกจะอยู่เพียงแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นซึ่งเขาก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่ค่อนข้างดูแคลนตัวรถยนต์ไฟฟ้ามาตั้งแต่ต้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะส่งผลให้โตโยต้านะคะทุ่มกำลังในการพัฒนารถยนต์ไฮบริดเพียงอย่างเดียวโดยจะเป็นเริ่มที่อเมริกาเหนือก่อนหวังว่าจะรักษาตำแหน่งผู้นำในตลาดอเมริกาเหนือได้อีกครั้งนะคะซึ่งบริษัทเนี่ยก็จะผลิตรถยนต์ไฮบริดทั้งหมดแล้วก็รถนั้นก็จะใช้แบรนด์ทั้งโตโยต้าแล้วก็ Lexus ด้วยนะคะซึ่งเป็นแบรนด์หรูของทางโตโยต้ารวมถึงจะมีการยกเครื่องตัว อาร์ เอ วี โฟร์ ที่กำลังจะผลิตขึ้นสำหรับรุ่นในปี สองพันยี่สิบหก รวมถึงตัว อาร์ เอ วี โฟร์ เนี่ยถือเป็นรถ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในสหรัฐเลยนะคะคิดเป็นประมาณครึ่งหนึ่งของยอดขายของบริษัทขายอยู่ที่สหรัฐที่เดียวเลยค่ะแหล่งข่าวสองรายนะคะที่ทราบเกี่ยวกับการพูดคุยหารือเรื่องการวางกลยุทธ์ในการผลิตผลิตรถยนต์ของตัวโตโยต้านะคะบอกว่าผู้ผลิตรถยนต์รายนี้มีแนวโน้มสูงมากค่ะที่จะเลิกจำหน่ายรถยนต์รุ่นที่ใช้น้ำมันในตลาดอเมริกาเหนือนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เป็น Final Decision ยังไม่ตัดสินใจขั้นสุดท้ายนะคะว่าจะทำตามสิ่งที่เคยตั้งเป้าไว้หรือไม่แล้วก็เตรียมที่จะหยุดจำหน่ายรถยนต์หลายรุ่นทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Camry ที่ใช้น้ำมันซึ่งเป็นรถซีดานที่ขายดีที่สุดในสหรัฐสำหรับรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะคะเช่นเดียวกับ Land Cruiser แล้วก็ตัวมินิแวนเซน่านะคะที่มีจำหน่ายเฉพาะรุ่นไฮบริดเช่นกันแล้วก็ยังเปิดเผยคาดการณ์ด้วยนะคะว่าไฮบริดอีกหลายรุ่นของโตโยต้ามีแนวโน้มนะคะที่จะใช้เป็น Plug-in Hybrid ที่มีแบตเตอรี่ไฟฟ้าขนาดใหญ่กว่าด้วย กลยุทธ์นี้นะคะมีขึ้นที่จะเสริมสร้างตำแหน่งผู้นำในตลาดรถยนต์ไฮบริดนะคะหลังจากความต้องการของรถยนต์ไฟฟ้าเริ่มชะลอตัวลง เนื่องจากว่ามีปัญหาเรื่องราคาที่สูงแล้วก็ปัญหาการชาร์จไฟนะคะรถยนต์ไฮบริดของโตโยต้าเนี่ยไม่จำเป็นต้องชาร์จไฟนะคะแล้วก็สามารถสลับไปมาระหว่างการใช้น้ำมันหรือไฟฟ้าได้อย่างราบรื่นทีเดียวหรือว่าจะใช้สองอย่างพร้อมกันยังทำได้เลยนะคะแล้วก็จะขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่นะคะซึ่งตอนนี้รถยนต์ของโตโยต้าที่เป็นแบบไฮบริดเนี่ยนะคะสามารถชาร์จไฟได้คาดว่าจะวิ่งได้ประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ หนึ่ง ครั้งค่ะซึ่งหลังจากที่สหรัฐเนี่ยนะคะมีการปรับลดนะคะเรื่องของขีดจำกัดด้านมลพิษภายใต้กฎระเบียบใหม่ก็ทำให้รถยนต์ไฮบริดนี้มียอดขายค่อยๆดีขึ้นนะคะซึ่งอาจจะช่วยนะคะให้โตโยต้าเนี่ยสามารถกลับมาโลดแล่นในตลาดอเมริกาเหนือได้อีกครั้งนะคะแล้วก็ต้นทุนด้านกฎระเบียบก็อาจจะประหยัดได้ด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไม่มีการปรับลดต้นทุนกฎระเบียบเหล่านี้จะเสียต้นทุนราวๆสักพันล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวนะคะซึ่งอย่างไรก็ตามสิ่งเหล่านี้คงต้องตามกันเพราะว่าโตโยต้าเจอศึกหนักหลายด้านทีเดียวนะคะโดยเฉพาะการโกงมาตรฐานการตรวจสอบรถยนต์แล้วก็เป็นที่โจษจันนะคะของผู้ที่อยู่ในอุตสาหกรรมยานยนต์ทั่วโลกในช่วงก่อนหน้านี้ในหลายรุ่นทีเดียวค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ